ท่าเรือพอดีครับนฤบดินทร์ยกมือไหว้ขอโทษไป ดูเกมกันต่อครับ บอลทางโกรันเคาซิสล็อกหลบปฐมพล ออกข้างมาครับขึ้นทางธีราทร พีรดลประคองอยู่ใกล้นะครับธีราทรหาจังหวะจะจ่ายให้สุภชัยเอาจนได้ครับแทงทะลุมาแล้วเปิดตรงนี้แตะยิงต้นได้ครับ 1-0 ครับโอ้จังหวะแรกยังช้าไปหน่อยแต่ยังเกี่ยวบอลแล้วยิงจนได้ครับ
โอ้โห โอ้โหเล่นกัน3คนครับเริ่มจากธีราทรให้กับสุภชัยบอลของธีราทรเนี่ยโอ้โหเปิดช่องทะลุ ตรงนั้นเนี่ยสวยมากๆนะครับสุภชัยตามมาเล่นแล้วเปิดเข้าไปตรงกลาง เพียงแค่สุพนัทเนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วเก็บให้ได้เท่านั้นเองนะครับจังหวะก่อนหน้านั้นจังหวะแรกเหมือนจะยิงไม่ได้ เนี่ยครับโอ้โหขยับจนมีช่องมีพื้นที่นะครับ มองข้างในทันทีเปิดจังหวะแรก โอ้จับจังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะยิงไม่ดีด้วยครับแต่บอลมันยังเข้าทาง ดูครับโอ้โห เล่นกัน3คนตรงนี้นี่โอ้โห ถือว่าเด็ดขาดมากๆนะครับบุรีรัมย์ ยิงจังหวะแรกไม่ดีแต่บอลยังอยู่ในทิศทางนะครับ เนี่ยครับ โอ้โหมีโชคด้วยนิดๆนะครับจังหวะจบสกอร์ของสุพนัทเหมือนตาตรงนี้ 1-0 ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นนำการท่าเรือ
โอกาสนี่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าพูดถึงความต่อเนื่องจากในช่วงครึ่งแรก แฟนๆการท่าเรือก็ คงต้องลุ้นแล้วล่ะครับจะกลับไปยังไงเสียประตูในช่วงสำคัญนะครับ